สวัสดีครับ วันนี้จะ unbox นะครับ Dig i5 นะครับ แล้วก็ Sennheiser นะครับ E609 นะครับตอนนี้นะครับเป็น Franken นะครับของกองชุดนะครับอันนี้เอาไปให้ร้านไพลินนะครับ มีอะไรกันบ้าง ผมก็ใช้อยู่นะครับ ใครที่งบน้อยนะครับแต่อยากได้ไมค์ที่มีคุณภาพ เรามาดูว่าเขาจะให้อะไรกันบ้าง rack สวยมาก ดู rack นะครับเจ็ดโด
ว้าว
ดูครับ โคตรสวยเลยครับพรีเมียม มาข้างในเชดโดขนลุก ดูความงามครับ สวยจัด สวยจัด ครบเซตเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็น snare นะครับ จะเขียนตัว F S M 11นะครับผม
ไก่
นี่นะครับ overhead แต่นอกจาก overhead ก็สามารถจับอัดเป็นพวกอะคูสติกอื่น ๆได้นะครับ นี่ครบหมดนะครับ นี่ก็สามารถอัดอะไรก็ได้นะครับ นี่เป็นไมค์ kick ครับผม ที่เหลือก็จะเป็นไมค์ snare ไมค์ทอมนะครับ ดูครับ คุณภาพงานไปนะครับ ไปได้ครับกิมเล้งออดิโอครับ ดูกล่องสวยมาก สุดยอดพรีเมียม ส่วนออดิก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นกระเป๋าแล้วก็ไมค์มานะครับ อันนี้ก็หนา ใครมีงบจัดก็จัดเซตนี้ได้นะครับ ทั้งเซตอยู่ที่ประมาณ6-7 หมื่นนะแต่บอกเลยว่าหนาครับทำโทนง่ายครับ ก็ข้างในมาก็ไม่มีซองไม่มีอะไรฮะมีซองอยู่ครับ ซองอยู่ด้านล่างนี่นะครับ พร้อมกับพร้อมขานะครับ แล้วก็ตัวไมค์นะครับ ไปจบการรีวิว